ดีครับทิดอ๊อดเบรกครับผม ผมทิดจักรนะครับ คนเดิมประจำร้านทิดอ๊อด ก็ วันนี้ จะพามาดูชุดเบรกที่ลูกค้าสั่งเอาไว้นะครับผม ติดตั้งรถอะไรยังไม่บอก ไว้รอดูวันจริงที่เราติดตั้งกัน ก็มาดูชุดเบรกกันครับผมคร่าวๆ Brembo New Cayenne ครับผม หน้าหก pot ใหญ่นะครับ หลังสี่ pot ใหญ่ ตัวนี้เป็นเขียว พอร์ตนะครับผม เราเทียบสีจากตัวปั๊มจริงของพอร์ตเลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า Belfay custom ตัวแล้วก็หน้าเป็นโลโก้ Brembo นะครับผม จานเบรกชุดนี้เป็น ดี บี เอ ขนาด สี่ร้อยห้า มิลทั้งหน้าและหลังนะครับ ก็จาน ดี บี เอ ตัวนี้จะเป็นลาย ที สาม นะครับ ห้าพัน ซีรีส์จากประเทศออสเตรเลียนะครับผมผ้าเบรก Nexter Pro สายถัก Hel ขาเบรกอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า เบลเยียม น้ำมันเบรก Ferrado C นะครับผม ก็ ลูกค้าเลือกสีเป็นสีเขียว แล้วก็ฮับเป็นสี บรอนซ์นะครับผม เรามาชมกันครับ ว่าปั๊มสีเขียวกับฮับสีบรอนซ์ ออกมาหน้าตาเป็นยังไง ดูสะอาดตาดีนะครับ มันดูดูคลีน สด ดูสดและคลีน ก็คือมันสะอาดตา ดูแล้วไม่เบื่อง่ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคาลิปเปอร์หน้ากัน คาลิปเปอร์หน้าหก pot นะครับ จับใส่กับตัวจานเบรกหน้า สะอาดตานะครับ ผมว่ามันดู clean ดี ผมชอบนะอย่างนี้ ถ้าถามว่าแนวทางการแต่งรถเนี่ย ก็ มีหลายแนวนะครับ อยู่ที่เจ้าของรถจะชอบแบบไหน ชอบสีสด ชอบสะดุดตา ชอบสบายตาชอบ clean clean ก็อยู่ที่เจ้าของรถจะเลือกเอาว่าจะเอาแบบไหนนะครับก็คลิปนี้ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พามาชมชุดเบรกเล่นๆหล่อปะ พามาชมชุดเบรกเล่นๆอาจารย์ก๊อฟครับอาจารย์ก๊อฟขับยี่สิบสี่ก็เคยมาทำเบรกกับเรา ฝากไว้ให้ชมกันเล่นๆชุดนี้ ฝากติดตามเพจทิดอ๊อดด้วยนะครับผม ที ไอ ดี เอ โอ ดี เว้นวรรค บี อาร์ เอ เค อี แล้วก็ Facebook ส่วนตัวครับที่จากวิทย์ ที ไอ ดี เจ เอ เค เว้นวรรค ดับเบิลยู ไอ ที นะครับผม สนใจ สงสัย หรือ อยากปรึกษาเรื่องเบรก inbox กันเข้ามาได้ครับผม ยินดีให้คำปรึกษาครับเรื่องความปลอดภัย ไว้ใจทิดอ๊อดครับผมขอบพระคุณครับ